ครับก็เครื่องนี้เป็นเครื่องฉาย แสง narrow band ยู วี บี นะครับก็ ปกติก็จะใช้รักษาโรคได้หลายโรคทางผิวหนังได้หลายอย่างอย่างเช่นโรคด่างขาวสะเก็ดเงินครับ
อ่าเราต่อไงต่อ
ครับ
อ่า
ก็ก่อนเข้าเครื่องนะครับเราก็จะให้คนไข้เปลี่ยนชุด ใส่เสื้อคลุมนะครับแล้วก็ จะมีการ ทาน้ำมันมะกอกเพื่อเพิ่มการดูดซับแสงนะครับแล้วก็ ใส่แว่นตา เขาเขาคนคนไข้เข้าไปในในเครื่องเนี่ยครับก็คือจะถอดเสื้อคลุมออกก็จะเหลือแค่แว่นตาหมวกแล้วก็ เหลือกางเกงใน
เฉพาะบริเวณที่ฉายใช่ไหมจะเปิดบริเวณที่เฉพาะบริเวณที่ฉาย
ครับ ครับ
นะครับผม
ครับหลังจากนั้นก็จะทำการฉายแสงประมาณ ก็อาจจะเริ่มต้นที่
แล้วแต่
ยี่สิบถึงสามสิบวินาทีครับ
โอเคได้เลยครับผมเข้าได้เลยครับ
เชิญเข้าเลยครับ
พี่เบสพี่เบสครับอ่ะแล้วก็ตั้ง เดี๋ยวนะพี่เบส
โอเคครับ แล้วก็ตั้งใหม่ศูนย์
อ่า ก็จะตั้งค่าพลังงานตามที่แพทย์มีการ
หนึ่ง
คำนวณไว้นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับสำหรับคนไข้
เดี๋ยวพี่เล็กพร้อมไหมครับ ครับหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ เปิดหน้า เริ่มเลยครับ
หลับตานะครับ
สองนาทีห้าสิบห้าวิครับ
สองนาทีห้าสิบห้าวินะครับ อยู่ข้างในก็จะมีแสงขึ้นมานะครับ ข้างในก็จะให้คนไข้ปิดตาแล้วก็เปิดบริเวณที่
อ่ามีรอยโรคครับ
ไม่รอยโรคนะครับ
ถ้ามีที่หน้าก็ให้ใส่แว่นอย่างเดียว